ลัคนาราศีมิถุนเปิดดวงครึ่งปีหลัง พบสามเดือนนี้มีโชคลาภเด่น การงานก้าวหน้า การเงินสมหวัง พบความสำเร็จ จะเป็นช่วงเวลาไหนบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์เกรทเทวาครับ มาสรุปดวงดาวครึ่งปีหลังของชาวมิถุนครับ ว่ามีช่วงเวลาไหนที่โดดเด่นบ้างนะครับ บอกแบบละเอียดเลยนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มต้นที่ดาวพุธเลยนะครับ เพราะเป็นดาวประจำตัวเรา เดี๋ยววันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ จะไปสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์แล้วครับ แล้วอยู่ยาวไปถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยาเลยนะครับ โอ้โห เรียกว่ายาวนานมากนะครับ สองเดือนกับประมาณ สิบ วัน โอ้โห เต็มๆเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วที่ดีสุดๆคืออะไรรู้ไหมครับ ดาวพุธดาวประจำตัวเราจะโคจรได้ทั้ง ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง โอ้โห ดาวประจำตัวเองเป็นราชาโชคนี่ดีงามมากนะ อยากได้อะไรก็มักจะได้ปรารถนาอะไรมักจะสมหวังครับ และอีกตำแหน่งหนึ่งครับ เรียกว่าตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันฉงเฉงครับ เห็นไหมครับว่าจะได้อะไรเบิ้ลเบิ้ลได้สองทาง และมหาจักรก็ต้องบูต้องฝ่าฟันคำพูด การติดต่อสื่อสาร จะดีมากๆเลยเห็นไหมและจะได้หลายทาง โอ้โห และดาวไม่ได้อยู่แค่ ยี่สิบ วันหรือ หนึ่ง เดือน อยู่ไปถึง สอง เดือนกับอีก สิบ วันหรือ เจ็ดสิบ วันนั่นเองนะครับ เรียกว่าโดดเด่นเป็นที่สุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ก่อนลงมือทำก่อนเลยนะครับ จะได้รวยก่อน เพราะเดี๋ยวถ้าเข้าวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมไปแล้วเนี่ย ดาวพุธดาวประจำตัวเราจะพักองศาถึงวันที่ สามสิบ แสดงว่าจะได้ยาก ต้องเหนื่อยมากขึ้น แต่ถ้ามาฟังก่อนรู้ก่อนแล้วทำก่อนเห็นไหม ทำตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้ ให้เสร็จก่อนวันที่ สิบเอ็ด สิงหา ยังมีเวลาอีกเกือบต้องเรียกว่าเกือบเดือนเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลงมือทำไปเลย สิบเอ็ดถึงสามสิบ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถามว่า สิบเอ็ดถึงสามสิบ ควรทำอย่างไรดี อ่ะ อาจารย์ก็มีคำตอบให้นะครับ คือดาวภาคองศาแปลว่า ของเก่าๆ สินค้าเก่าๆ ลูกค้าเก่าๆอะครับ ปัดฝุ่นมาทำใหม่ ไปติดต่อเขาอีกรอบหนึ่งสิครับ รับประกันเลยครับ เขาจะตอบรับดีกว่าลูกค้าใหม่ๆ เห็นไหม นี่เป็นเทคนิคเลยนะ เอาวิธีนี้ไปทำครับ จะได้สำเร็จเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วต่อมาครับ ดาวพุธดาวประจำตัวเราก็ย้ายเข้าสู่ราศีกัน ยี่สิบแปด กันยาถึง สิบห้า ตุลา อ่า อันนี้ก็เรียกว่าถึงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาก็ได้นะครับ ดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคง และมหาอุดที่แปลว่ายิ่งใหญ่ อันนี้ก็ได้อีกทางหนึ่งแล้วนะ ไปอยู่ในเรือนพันธุครับ ไปสัมพันธ์กับบ้านรถที่ดินเลขบ้านเลขรถอะไรแบบนี้ หรือทำเกี่ยวกับขายอสังหาริมทรัพย์ขายที่ดินในหน้านะ หรือเรียกว่าทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จก็ได้ เพราะดาวประจำตัวเป็นอุดแปลว่ามีพลัง มีความยิ่งใหญ่ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อะไรแบบนี้ได้หมดเลย จึงบอกว่ามีความมั่นคงและได้สองเด้ง สองเด้งก็เกษตรและอุดไง ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว หรือ ทำงานงานเดียวแต่ได้รายได้หลายทางอะไรแบบนี้อารมณ์เหมือนทำคลิปใช่ไหมครับคลิปเดียวแต่ไปลงได้ทั้ง YouTube และ TikTok และ Facebook อะไรแบบนี้สร้างรายได้ให้เราหมดอันนี้เป็นตัวอย่างเพราะนั้น เชื่อว่าคนลัคนาราศีเมถุนช่วงเวลาแบบนี้ก็จะทำอะไรอยู่แต่ได้อะไรเบิ้ลๆหมดเลยนะโอ้โหเป็นจังหวะที่ดีมาก นับๆแล้วก็กรกฎาสิงหากันยาตุลาเนี่ยเห็นไหมสองสามเดือนตามที่บอกได้เลยนะครับ และมีแถมให้อีกนิดนึงครับดาวพุธไปอยู่ราศีตุลสิบห้าตุลาถึงหนึ่งพฤศจิกาก็คือถึงสิ้นเดือน ตุลานั่นเองนะครับอยู่ในภพปุตตะก็ไม่ได้เสียอยู่ในบ้านดาวศุกร์บ้านคู่มิตรปุตตะแปลว่าโปรเจกต์บริวารงานลูกจะให้โชคจะให้ความสำเร็จเราเห็นไหมเสี่ยงโชคก็มีมุมที่จะถูกหรือบริวารลูกน้องขยันขันแข็งทำมาหากินประสบความสำเร็จหรือลูกนำมาซึ่งความสุขความเจริญลูกเป็นเด็กดีเนี่ยได้หมดเลยมีอะไรสื่อสารกันเลยนะครับช่วงนี้ลูกกับบริวารก็จะนำมาซึ่ง การเงินการงานและความสำเร็จและดาวพุธเราอย่างช่วงนี้เป็นเล็งกับดาวพฤหัสพฤหัสก็เป็นดาวเกี่ยวกับการงานอยู่แล้วก็โดดเด่นเลยเห็นไหมก็ลุยทำงานไปเลยครับจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ครับ อ่าทีนี้ดาวพุธไปแล้วนะครับอาจารย์จะไปดูดาวอังคารกันบ้างครับเพราะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสุขความสำเร็จความเจริญคนอุปถัมภ์ความเป็นมงคลเนี่ยลัคนาราศีกันเข้าราศีกันวันที่สิบแปดสิงหาถึงสามตุลาครับเข้าไปในภพพันธุ ได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเห็นไหมเป็นใหญ่เลยนะถ้าเป็นลาภไงก็อยู่ในก็ดาวอังคารจากเรือนลาภะลาภะพันธุแปลว่ามีเกณฑ์ได้บ้านได้รถ อ้าวอันนี้ก็ได้เหมือนกันหรือได้โชคจากเลขบ้านเลขรถออกในวันที่สิบแปดสิงหาถึงสามตุลาเห็นไหมกันยาทั้งเดือนเนี่ยโฟกัสเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะใครค้าขายเรื่องเราเหล่านี้ดีอยู่แล้วนะคนในครอบครัวมีข่าวดีมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่แปลว่ามีเกณฑ์ได้ของชิ้นใหญ่ไงอะไรดีๆเนี่ยเกิดขึ้นเลยเห็นไหม อันนี้ก็เดือนครึ่งนะครับแล้วดาวอังคารก็จะไปอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็ราศีตุลวันที่สามตุลาถึงสิบห้าพฤศจิกาโหนี่ตุลาทั้งเดือนเลยก็ว่าได้นะแสดงว่าเริ่มตั้งแต่ เรียกว่า กลางเดือนสิงหาไปแล้วกันยาตุลาเนี่ยสองเดือนเนี่ยพีคมากเรื่องโชคลาภ ไปอยู่ในภพปุตตะลาภะปุตตะแปลว่าได้เงินได้โชคจากลูกจากบริวารจากคนอายุน้อยกว่าไงนั้นเราก็วางแผนในช่วงเวลานี้ต้องไปเสี่ยงโชคกับคนอายุน้อยกว่าหรือได้เลขจากลูกหรือบริวารจากขยันขันแข็งทำมาหากินให้เราได้โชคได้ลาภอะไรแบบเนี้ยนะก็แปลว่าจะเป็นช่วงเวลาดีๆทำให้เราประสบความสำเร็จแต่ก็ระวังหน่อยเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นห้าแก่ลัคนาเข้าเกณฑ์พินทุบาทแต่พินทุบาทเนี่ยจะเกิดก็ต่อเมื่อ เราอะไปจู้จี้จุกจิกไปสั่งเยอะไปใช้แรงกดดัน ลูกเอ่ยบริวารเอ่ยลูกน้องเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะไม่ดีแต่ถ้าพูดจาคุยกันดีๆถนอมน้ำใจอ่ะอันเนี้ยไม่ไม่เป็นพินทุบาทแน่นอนอันเนี้ยรู้เลยนะครับเพราะนั้นทำตามนี้นะก็จะได้มีโชคมีลาภอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วต่อมาครับดาวอีกหนึ่งดวงที่โดดเด่นครับก็คือดาวอาทิตย์ครับ จะอยู่ราศีสิงห์ในวันที่สิบแปดสิงหาถึงสิบแปดกันยาดีอย่างไรครับดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีในภพสหัชชะ สหัชชะแปลว่าเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงโด่งดังปังมากยิ่งทำออนไลน์ยิ่งรวยแปลว่าช่วงเวลาแบบเนี้ยกลางเดือนสิงหาถึงกลางเดือนกันยาต้องสื่อสารเยอะๆเดินทางบ่อยๆมี connection keep connection เข้าสังคมจะพารวยมีเกณฑ์ไปพบปะกับคนใหญ่คนโตเพราะดาวที่เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับคนตำแหน่งสูงๆผู้นำมีชื่อเสียงและเกียรติยศครับ เห็นไหมเราก็จะไปรู้จักเราจะไปคบค้าสมาคมกับเขาแล้วก็นำพาเรื่องดีๆนำมาสู่ความสำเร็จความร่ำรวยได้หมดเลยนะเห็นไหมก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับแล้วสุดท้ายท้ายสุดครับก็จะเป็นดาวศุกร์ที่โดดเด่นครับช่วงปลายปีครับดาวศุกร์สถิตราศีตุลสองธันวาถึงยี่สิบหกธันวาครับ อ่าเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพปุตตะครับ ลูกบริวารพารวยก็ได้เห็นไหมงานโปรเจกต์สำเร็จดาวศุกร์เป็นดาวแห่งการ entertain กินเที่ยวมีความสุขได้กินได้เที่ยวปลายปีพอดีเรียกว่าเป็นปลายปีที่เราจะมีความสุขมากได้ไปเที่ยวได้ไปพักผ่อนได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือได้ไปกับลูกได้ไปกับบริวารหรือพาลูกน้องไปเที่ยว เป็นเรื่องราวดีๆหมดเลยนะครับตรงนี้ก็อยากให้ชาวมิถุนมาฟังกันเยอะๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เอาไปวางแผนชีวิตได้เลยนะครับจะได้ประสบความสำเร็จร่ำรวยตามเวลาที่บอกนี้เพราะฉะนั้นคลิปนี้หมดอายุถึงสิ้นปีเลยนะมาฟังกันซ้ำๆบ่อยๆได้เลยหรือจะเซฟเก็บไว้ก็ได้นะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าที่ทายมาเนี่ยเป็นภาพรวมดาวจรอาจารย์ใช้ดาวที่โดดเด่นในช่วงครึ่งปีหลังมาบอกนะครับก็ใช้เป็น guideline เป็นเข็มทิศได้แหละแต่ถามว่าถ้าจะได้มากได้น้อยได้ง่ายได้ยากถ้าจะเอาแบบแม่นยำแบบสุดๆเนี่ย มันต้องดูดาวตอนเกิดนะครับว่าดวงดาวพื้นดวงเราเป็นอย่างไร แล้ววันที่เกิดอีกนะครับมีฤกษ์เกิดอีกมีหลายปัจจัย อยากถ้าอยากรู้จริงๆเนี่ยผมยินดีครับรับดูดวงแบบเจาะลึกแบบละเอียดแบบแม่นยำวางแผน สู่ความสำเร็จความร่ำรวยหรือถ้าเจอปัญหาก็จะบอกทางแก้ให้ว่าต้องไปทำเช่นไรอะไรแบบนี้นะครับ นะถ้าอยากได้แบบนี้ต้องหนีเลยครับดูตามลูกศรเลยครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าครับหรือสแกน คิว อาร์ Code แล้วทำตามที่ไลน์บอกครับ รับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ จองคิวกันได้เลยนะครับ แล้วใครที่อยากฟังต่อให้จบยินดีเลยครับอาจารย์จะบอกว่าดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเนี่ยได้อะไรบ้างละเอียดแค่ไหนค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไร ฟังต่อได้ยังมีภาพเสนอดวงชะตาส่วนบุคคล มีภาพดวงเราเองเนี่ยติดตัวบูชาไว้ หรือติดมือถือไว้เนี่ยดีอย่างไร ฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับ จึงเป็นช่องมหาชนนะครับ ที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับ เพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับ เป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับ ส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักก็สั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้า ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ